จะได้ต่ออีกโอ้เต็มช่องโอ้โห สี่พันหก โอ้ยัดแม่อืมได้อีกอยู่โอ้ ไม่สนใจเขาไม่ไปลุ้นเกมเฉยเลย มาจองสามมันมีได้เลยครับเฮียพงษ์มาจองสามไม่มีนะครับมาจองสามนะตอนนี้ไปไปมาจองสี่มาจองห้าแล้วนะไม่มีมาจองสามนะ คอลึกนะเฮียพอไปหาได้ปะชอบ เฮียชอบมากคนคอลึกๆมาเลยมามามาเลยมาเลยมาจองมาจองได้อยู่นะครับมาจองได้อยู่นะ
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me.
มาจองสองต่อด้วยเกมถ้าเกมไหนมันแตกนะเฮียให้คนที่แนะนำเกมมาเลยแต่ถ้ามันไม่แตก ก็แล้วไปแต่ถ้ามันแตกทั้งทั้งทั้งแบบทุกเกมที่แนะนำมาเฮียก็ให้มันทั้งหมดอ่ะเออ รวยรวยเกิน เกมหนูเกมหนูโอเคชิชิฟูฟูใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นะครับ ว้าวเข้าลายสวยจังเลย อืม สาวถ้ำนะมีสาวถ้ำมีขายผักโอเคครับมีสายผักด้วยคือตลาดน้ำนะมนุษย์อวกาศโอเคครับมนุษย์อวกาศ โลมาเราอยู่ในค่าย พี จี นะครับพี่แคนนะครับ คุณพี่แคนนะครับตอนนี้น้องๆอยู่ในค่าย พี จี กันนะครับคุณพี่นะ คุณพี่อย่ามาผิดอันนี้นะพี่นั่นโลมา โลมามันมันเป็นของโจ๊กเกอร์นะ มันไม่ได้อยู่ในค่าย พี จี นะครับเราอยู่ในค่าย พี จี นะเกมของค่าย พี จี นะคุณธัญพรบอกพระพิฆเนศโอเคเอาพระพิฆเนศใช่ไหม มึงยังไม่เจาะใครวะธัญพรธัญพรกูเจาะเฟซอย่างวะธัญพรเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวนะ โอเคคุณบาวครับโลมาเป็นของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับไม่ได้อยู่ใน พี จี นะ หนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงมามีเหรอมีใช่ไหมมีก็มีวะ สายไทยหวานใจของเฮียนะครับบอกเอ้าสายไทยใหม่เราออกเพลงมา เย็ดเคเพลงกำลังหวานเลยหวานได้ใจมากเลย คุณกุ้งบอก Fortune God Fortune God นี่มันเป็นเกมเป็นเกมอะไรวะ Fortune God สาวถ้ำครับครับเดี๋ยวไล่ไล่ไล่ให้ไล่ให้ไล่ให้ เฮียจะไม่กดซื้อ นะจะปล่อยมันเข้าไป spin เองแล้วก็ จะเล่นเกมแค่ละห้าสิบ spin นะครับ ดูว่าจะได้คืนเท่าไหร่นะ อย่างมาจอตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้คืนนะแต่ก็ว่ายังไม่ได้เสียนะครับ ไดโนเสาร์ โอเคสาวถ้ำโอเคมนุษย์อวกาศเมื่อคุณแอนดี้อยากได้มนุษย์อวกาศมากเลยแต่เกมไหน tag team กูด้วยได้ มาเก๊าเชื่อผมโอเคคุณสามาชนอย่าลืมแนบชุดมาครับโอเคแนบชุดมาแล้วมาเก๊าสาวปล้นธนาคารครับโอเคคนเอกราชนี่เหมือนจะชอบสาวถ้ำนะชอบด่ามันนะดิ คุณสาหรือไทยบอกมีมี มีอะไรมีใจหรือมีตรงไหนให้เฮีย มีใจมีขอแค่มีใจนะอย่ามีไข่ให้เฮียก็พอนะเฮียไม่เอานะเฮียขอแค่มีใจก็พอนะ มาจองสองครับเล่นอยู่นะครับมาจองสองนะอีกยี่สิบสองสปิน มาเก้าเฮียมาเก้าเฮียพระพิฆเนศโอเคครับเดี๋ยวไล่ไปเดี๋ยวไล่ไปอพอลโลโอเค อ่ะต่อไปจะเป็นเกมกิเลน เดี๋ยวเฮียเริ่มคุยกันก่อนเฮียเฮียกินน้ำอยู่เฮียกินน้ำอยู่เฮียคอแห้งนะ มาจองนี้สำหรับเฮียแล้วมันเป็นเกมปรับเซียนนะครับ ปรับเซียนยังไงเหรอ เฮียต้องบอกก่อนว่า กูเล่นไม่เคยได้เลย เฮียอมลูกอมอยู่นะเฮียอมลูกอมอยู่ ถ้าอยากอมอย่างอื่นของเฮียก็มาหาเฮียได้ที่ห้องนะ มโนอวกาศโอเคครับมโนอวกาศ โรมา PG เกมใหม่ครับเฮียเอ้ามีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเช็คให้เดี๋ยวเฮียเช็คให้แป๊บนึง ตะวันครับเฮียโอเคแนบยุทธมาด้วยนะแนบยุทธมาแนบยุทธมาใครไม่แนบยุทธมาถือว่าคนนั้นไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ที่มันเป็นรูปตะวันครับมีเหรอ แล้วแล้วแล้วจบหกสปินนี่ก่อน โอ้โห เต็มช่องเลยเมื่อกี้ อืม โอ้ ได้มาอีกเยอะ หมดยังโอ้รางวัลก้อนโตพันสี่เมกา ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เก่าหรือใหม่ไดโนเสาร์เก่าหรือใหม่อันนี้เฮียถามไปแล้วนะ โลมา PG เหรอหน้าตามันเป็นยังไงตะวัน บอกว่าเป็นตะวันใช่ไหม เลทมาครึ่งชั่วโมงแล้วงานเข้าบ่ายโมงนี่บ่ายโมงครึ่งแล้วพ่อผมไม่ใช่เจ้าของโรงงาน มึงหมายความว่าไงวะคือมึงจะไปทำงานแต่มึงจะดูกูมึงก็ถือโทรศัพท์ไปแล้วก็ชวนเอ้าเข้ามาจองนะครับเข้ามาจองนะ อย่าลืมแชร์นะครับอย่าลืมแชร์นะครับอย่าลืมแชร์อย่าลืมแชร์ ทุกคนเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮียนะกดไลค์แฟนเพจให้เฮียด้วยเฮียหมีติ้วสล็อตนะอยู่เฮียทุกๆทุกๆรอบที่เฮียมาแชร์มาไลฟ์นี่เฮียจะแจกตลอดนะเข้ามาจองนะเฮียเข้ามาจองอืมสวยงามสวยงาม โอ้ได้อะไรไปนอแตกไหมถ้าแตกนี้ถือว่าผมจะล็อกล็อกคุณชื่อมึงชื่อควยอะไรนะกูลืมแล้วเอาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ไปให้เฮียด้วยนะ เพื่อพอเจอกันกับเฮียนะ มีคนบอกมาจองสองอยู่ประมาณสองคนนะถ้าเฮียจำไม่ผิดสองสามคน อืมเข้าอย่างนี้โอ้ว้าว ว้าวอะไรวะโอ้ ขอสวยๆสักแถวหนึ่งอืม เย็ดแม่ได้อีกไหมโอ้เกมปราบเซียน รู้สึกว่า จะได้ต่ออีกโอ้ เต็มช่องโอ้โหสี่พันหก โอ้เย็ดแม่อืมได้อีกอยู่โอ้ ไม่สนใจเขาไม่ไปลุ้นเกมเฉยเลย มาจองสามมันมีด้วยเหรอครับเฮียพงษ์มาจองสามไม่มีนะครับมาจองสามนะตอนนี้ไปไปมาจองสี่มาจองห้าแล้วนะไม่มีมาจองสามนะ คอลึกนะเฮียพอไปหาได้ปะชอบ เฮียชอบมากคนคอลึกๆมาเลยมามามาเลยมาเลย โอ้มาจองมาจองได้อยู่นะครับมาจองได้อยู่นะ เดี๋ยวเฮียจะล็อกไว้ก่อนจะล็อกมาจองไว้ก่อนนะเหลืออีกหกสปินอยู่ยังเหลืออีกหกสปินอยู่เฮียขาจ๋าสวัสดีจ้า เออใช่ กูจะไปทำงานมึง พี่เฮีย เขาจะไล่กูออกแล้วเฮ้ยกลัวอะไรวะแค่เขาไล่ออกอย่าไปตื่นเต้น เงินเดือนไม่ถึงหมื่น อย่าตื่นเต้นนะเข้าใจเปล่า อยู่ในไลฟ์เดียวรางวัลไม่ได้อะดิโอ้ยได้บ่อยอย่าตายแล้วคุณเกมเอ้ย มึงได้จนไม่รู้มึงจะได้ยังไงแล้วมึงได้บ่อยแล้ว ไอเสี่ยวไอหน้าวัวอ๋อมึงยังไม่จบกับด่ากูอีกเหรอมึงแค้นอะไรกูบอกวะฮะไอเชนนะแล้วนามว่ามึงแค้นเหี้ยอะไรกูสักอย่างกูได้มาเจ็ดพันนะครับ อ่ะมาจองผ่านไปเดี๋ยวลองมาจองไว้ให้เดี๋ยวลองลองมาจองไว้ให้ต่อไปเป็นกิเลนนะครับต่อไปเป็นกิเลน อ่ะแม่งยังไม่เลิกให้กูอีกอ่ะ เอออ่ะอ่ะเออเออมึงจะหยุดให้กูได้ยังเอออ่ะ อ่ะไหลไหลไหลเออพอแล้วไอ้เหี้ย ไปครับได้มาเราได้มาประมาณหมื่น หมื่นหมื่นหนึ่งนะ